พวกมื้อนี้
ของมันอ่ะ
ปลาพิสารนะครับเพิ่นเอามา เอามาให้แม่นะครับเนาะ อืม
มันรูดของ
ใส่เกียร์ครับพี่น้อง ขออนุญาต <laughs> นี่ครับผมปลาใส่เกียร์นะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
มันไปก็ไอ้เหนียงก็ได้
ปลาใส่เกียร์พี่น้อง ปลาใส่เกียร์ให้แม่นะครับเนาะ ครับผมวันนี้ปลาที่เฮ็ดใส่เกียร์ครับเรียบร้อยครับผม มันนี้มีปูน้ำนะครับพี่น้องมีปูมีปลาคอใหญ่มีกบ สามอย่างสี่อย่างสิพี่น้องในเบิ้งนะครับเนาะคลิปนี้ ที่หาอยู่หากินของชาวบ้านเฮาครับผม หาปลามากอะ กะคนชาวบ้านหามากก็มาขายให้แม่ ก็เป็นรายได้ของชาวบ้านไปถ้าแม่ไปขายเป็นรายได้ของแม่อีกแค่แต่คนมาซื้อไปสิได้กินปลา ปลานี่เป็นปลาหน้านะครับผมบ่เป็นปลาตลาดปลาสะนะครับนี่ปลาหน้าไปใส่เบ็ดมาครับปลาเบ็ด นี่ครับผม ตามมาครับพี่น้องผมยาวครับผม สิพาเบิ่งปลาครับมือ นี่อันนี้ซุ่มปลาเป็นนะครับผมจะไปขายสดครับ ปลาคอ ปลาคอปลาคอปลาคอ พี่น้อง นี่ครับปลาคอปลาคอหน้าได้พี่น้องเด้อ ปลาคอหน้าหรือปลาช่อนนาครับผมนี่ครับผม นี่ครับปลาช่อน ปลาคอหน้าครับผม นี่ ถามว่าชุดเดียวจะลงคลิปเดียวกันได้ครับมีกระปู มีปลา มีปู มีกบนะครับผม นี่ครับ เห็นปะ ไปหามาได้นะครับเนาะ ใส่เบ็ดนะครับนี่ปลานี่ปลาเบ็ดตลอด ใส่เบ็ดทั้งเบ็ดเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ปลาใส่เบ็ดนะครับเนาะ อู้หอนพอได้หลายครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาถ่ายรูปเนี้ย อืม นี่ครับผม ปลาแล้วก็ นี่เป็นกบครับบัดนี้ นี่ครับกบ อืม กบนี่ติดเบ็ดนะครับได้สามตัวพี่น้อง โอ้ยเจียวแซ่บเลยพี่น้องมัน นี่ครับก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 บหน้าเลยครับแล้วมันกบตลาดนะครับแล้ว นี่ครับมัดเอวไว้แล้วพี่น้อง <laughs> มัดเอวไว้อย่างดีครับผม ไปใช้บ่ได้ครับผม กบครับ กบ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 อบอบ นี่ครับพออยากได้เจ้ามาเอาเด้อครับเด้อ กบครับ เอ้ยกบครับกบหน้ากบหน้า กินเบ็ดเงี้ยร้อยครับผมเงี้ยเขียดเนาะมันก็เลยกิน ครับ ก็ได้ครับผม กบ ปลา ปลาหลายครับมึง อืมครับกบ กบครับกบ เดี๋ยวไปเบิ่งปูต่อครับผม นี่เป็นปูครับผมปิดท้ายรายการ นะครับ นี่ก็ปูหน้านะครับมันไต่เอานะครับ ไต่แล้วก็จับเอาครับผม กล้ามบักง่ายพี่น้อง กระดองแซ่บเนาะ นี่ครับ นี่ตัวผู้นะครับกล้ามใหญ่ๆตัวผู้ครับผม ตัวผู้กับตัวแม่เพื่อกันเนี่ยอันนี้ตรงนี้มันที่เป็นเทียกับตัวผู้ กระเจียวกระเจียวกระเจียวดองมันนะครับกระเจียวมัน นี่ว่า มันว่ากระเจียวมันครับ <laughs> กระเจียวกระปูครับผม นะครับเวลามันผสมพันธุ์กันกับตัวนี้นะครับเนาะ แม่นบ่ไหน เอิ้นกระเจียวกระเจียวมันนะครับผม นี่ฮะปู สมัยเป็นเด็กน้อยเพิ่นว่าผู้ใดเหี่ยวใส่บอลให้กินอันนี้มันครับเนี่ย กินของตัวแม่ตัวใหญ่ มันได้อุดหูเหี่ยวยังขึ้นเพิ่นว่าท่านผู้เฒ่าเพิ่นว่านะครับเนาะ จักแม่นบ่แม่นนะเพิ่นตัวบ่จักพี่น้องเอ้ย <laughs> เออนี่ครับปูครับผม นี่หลายครับผม ประมาณสองกิโลได้ครับ สองสามโลได้อยู่ครับ ตัวกำลังพอดองนะครับ เออ ตัวแม่จักตัวกัน ตัวแม่เนี่ยตัวแม่ครับ โอ้ นี่ตัวแม่ครับมัน ตัวแม่อันนี้มันจะใหญ่กว่าตัวผู้นะครับเด้อ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า เอา เออ หนีบมือ โอ้ โอ้เขาจะหูเลือดเลยพี่น้องเลย โอ้ยจับผิดสูตร จับไม่กัน หนีบเจ็บแท้ โอ้ย หนีบมือพี่น้อง ก็จะไข่ได้เนาะ โอ้ย หนีบมือเสยพี่น้อง อือ อือ คือดองน้ำปลาได้มั้งเนาะอืม ขอบคุณนะครับ อืม หนีบมือเจ็บเป่งเลยพี่น้องเลย เลือดออกเลยครับผม คมนะครับเนาะเฉพาะมันหนีบเมียตาย พี่น้องเบิ้ง ปูครับผม นี่ หนีบมือเลือดออกเลยครับ เอาละครับผมคลิปนี้ก็ ลาพี่และน้องสำเร็จนะครับผมให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่าว่าวิถีชีวิต หาอยู่หากินของบ้านชาวบ้านเฮาเนาะก็มีคนหาปลามาขายให้แม่หาปูมาขายให้แม่ก็ แม่ก็จะไปขายต่อหนึ่งแล้วก็เป็นรายได้ต่อๆกันไปนะครับเนาะ นี่คือวิธีการทำมาหากินของชาวบ้านเฮานะครับเนาะ บ่ได้มีหุ้นมีหยังนำเพิ่นนะครับผม นี่ครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเอาเดี๋ยว คนละหนูจะไปเฮ็ดหนูต่อ <laughs> นะครับถ่ายคลิปนี้แล้ว ไปเช็ดหนู ก็ให้แม่ไปขายให้เขาครับผมก็ ผมก็ได้อีกต่อหนึ่งแม่ก็เอาอีกต่อหนึ่งครับผม หากินกันไปเป็นทอดๆนะครับเนาะ ทอดกันไปครับผม ปูครับพี่น้อง ปูนานะครับนี่บ่ได้ไปซื้อมันไปจับมาครับ เอาไฟไต่ยามมื้อคืนครับผมน้ำปลาเข่าเนาะ นะครับไหนมา โอเคครับผมคลิปนี้ก็ เอ่อฝากกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้คนล่าหนูนะครับผมเป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับเนาะ กดขอบคุณนะครับผมที่กด เข้ามาเบิ่งผลงานของคนล่าหนูนะครับผม ติชมได้นะครับอันไหนบ่ถูกใจก็บอกได้ครับผมเป็นจังไดจังไดนะครับเนาะติชมได้ครับผม คนล่าหนูก็สิน้อมรับมาปฏิบัตินะครับเนาะมาแก้ไขคลิปของคนล่าหนูให้ดีขึ้นนะครับเนาะ บ่มาเบิ่งเลย <laughs> ติชมได้ครับบ่ติชมบ่ได้ครับผมติได้ชมได้ครับผม ติชมมากขอบคุณนะครับเนาะ คลิปนี้แค่นี้นะครับผม
โอ้ย
สวัสดีครับ